สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa ชาแนล เสนอ วันสงกรานต์ตอน ประวัตินางสงกรานต์ทั้งเจ็ด นางสงกรานต์เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหม เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราช ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่งในทั้งหมดหกชั้น เมื่อถึงวันมหาสงกรานต์ของแต่ละปี ธิดาทั้งเจ็ดก็จะส่งพาหนะของตน ผลัดเวรกันมาเชิญศีรษะของท้าวกบิลพรหม ไปแห่รอบเขาพระสุเมรุ แล้วนำไปประดิษฐานไว้ที่ถ้ำคันธชุลี เขาไกรลาศ บูชาด้วยเครื่องทิพย์ภควดี โดยกำหนดว่า เมื่อถึงวันมหาสงกรานต์คือวันที่สิบสามเมษายน ของปีใด ตรงกับวันอะไร ก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้น เป็นผู้แห่ศีรษะท้าวกบิลพรหมผู้เป็นบิดา นางสงกรานต์ประจำแต่ละวันทั้งเจ็ดองค์ จะมีชื่อเครื่องประดับอาหารอาวุธและสัตว์ที่เป็นพาหนะ ลำดับชื่อนางสงกรานต์ประจำแต่ละวัน มีดังนี้ หนึ่ง นางทุงษะเทวี นางทุงษะเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ เครื่องประดับทรงพหรัตทัดดอกทับทิม และอาภรณ์แก้วปัทมราช ภักษาหารคือ อุทุมพรหรือผลมะเดื่อ อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จประทับบนหลังครุฑ สอง นางโคราคะเทวี นางโคราคะเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ เครื่องประดับทรงพหรัตทัดดอกปีบ และอาภรณ์แก้วมุกดาหารหรือไข่มุก ภักษาหารคือเตละหรือน้ำมัน อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาทรงพระขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จประทับบนหลังพยัคฆ์หรือเสือ สาม นางรากษสเทวี นางรากษสเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคาร เครื่องประดับทรงพหรัตทัดดอกบัวหลวง และอาภรณ์แก้วโมราหรือหิน ภักษาหารคือโลหิตหรือเลือด อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูลหรือเหลาสามง่าม พระหัตถ์ซ้ายทรงธนู เสด็จประทับบนหลังวราหะหรือหมู สี่ นางมณฑาเทวี นางมณฑาเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันพุธ เครื่องประดับ ทรงพหุรัตน์ทัดดอกจำปา และอาภรณ์แก้วไพฑูรย์ หรือพลอยสีเหลืองแกมเขียว ภักษาหารคือนมและเนย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาทรงเหล็กแหลมหรือเข็ม พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จประทับบนหลังคัทละพะ หรือคัดพะ ซึ่งก็คือแพะหรือลา ห้า นางกิริณีเทวี นางกิริณีเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี เครื่องประดับส่งพหรัตทัดดอกบุญทาหรือยี่หบ และอาภรณ์แก้วมรกต ภักษาหารคือถั่วและงา อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาทรงขอช้าง พระหัตถ์ซ้ายถือปืน เสด็จประทับบนหลังคชสารหรือช้าง หก นางกิมิทาเทวี นางกิมิทาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ เครื่องประดับ ทรงพหุรัตน์ทัดดอกจงกลนี และอาภรณ์แก้วบุษราคำ ภักษาหารคือกล้วยและน้ำ อาวุธคู่กายคือพระหัตถ์ขวาทรงพระขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จประทับบนหลังมหิงสาหรือควาย เจ็ด นางมโหทรเทวี นางมโหทรเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ เครื่องประดับ ส่งพหุรัตน์ทัดดอกสามหาว หรือผักตบชวา และอาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหารคือเนื้อทราย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล หรือเหลาสามง่าม เสด็จประทับบนหลังมยุราปักษา หรือนกยูง ขอบคุณที่รับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ